เมาฉ่ำยำบันเทิง
มีดราม่าต้อนรับเจ้าสาวป้ายแดงอย่างแก้มบุ๋มแล้วค่ะ หลังโดนเตือนแรงระวังพี่พีททิ้งเพราะไม่ดูแลตัวเอง งานนี้เจ้าตัวก็ตอบกลับแล้ว บอกเลยว่าไม่ดึงดราม่า มีแต่ความหวานล้วนๆ
วิวาหวานชื่นให้คนอิจฉาทั่วบ้านทั่วเมืองไม่ทันไร ก็มีดราม่าต้อนรับซะแล้ว หลังลีน่าจังออกมาเตือนแก้มบุ๋มให้ดูแลตัวเองให้ดี ระวังโดนผู้หญิงแย่งพี่พีท เพราะพี่พีทเป็นคนน่ารัก หล่อรวยสุด perfect ของแรขนาดนี้ย่อมมีชะนีจ้องจะฉกชิง แก้มบุ๋มยังต้องดูแลตัวเองดีๆ เพราะตอนนี้หน้าใหญ่ และแผ่นหลังก็ดูอ้วนมาก ถ้าสมมุติว่าไม่ดูแลตัวเองดีๆแล้วมีลูก ปล่อยตัวเองอ้วนเพะ ก็จะมีผู้หญิงอื่นมาอ่อยมาจ้องจะแย่งชิงพี่พีทไปล่าสุดสาวแก้มบุ๋มก็ถือโอกาสเคลียร์ใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ว่าเห็นดราม่าเรื่องโดนแย่งแล้ว แต่ก็ไม่ถือสาอะไร เพราะเธอเองเป็นแฟนคลับของลีน่าจัง คอยติดตามคอยชื่นชม และก็ชอบดูมากด้วย เพราะดูแล้วสนุกดี เพียงแต่อีกฝ่ายไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแฟนคลับ ส่วนเรื่องที่ให้ระวังโดนแย่งพี่พีทเพราะไม่ดูแลตัวเอง สาวแก้มบุ๋มก็ตอบกลับนิ่มๆว่าจริงๆแล้วเธอเคยมีสภาพที่หนักกว่านั้นอีก อย่างตอนที่พี่พีทคุกเข่าขอแต่งงานตัวก็ใหญ่กว่านี้ ทั้งหน้าทั้งหุ่นแถมยังหัวส้ม ชนิดที่ว่าคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว แต่พี่พีทก็ยังขอแต่งงาน ด้านพี่พีทนั้นก็รับรู้ดราม่า แถมยังเป็นฝ่ายเข้ามาบอกเข้ามาถามว่าเห็นดราม่าแล้วหรือยัง และยังหัวเราะพร้อมพูดให้กำลังใจว่าไม่ต้องห่วงต่อให้หนูเป็นยังไงพี่ก็รักหนูอยู่แล้ว ส่วนเรื่องผู้หญิงคนอื่นสาวแก้มบุ๋มก็ไม่หวั่น ตอบกลับนิ่มๆแบบใหม่แบบสับว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้พี่พีททิ้งเธอไปก็คือต้องโดนของเท่านั้น แต่ก็ต่อให้พึ่งพาไสยศาสตร์หรือพึ่งพาอาจารย์สำนักไหนก็ยากอยู่ดี เพราะพี่พีทห้อยพระตลอด ด้านผู้หลักผู้ใหญ่อย่างแม่ลีก็บอกว่าอย่าไปถือโทษเลย เพราะก่อนหน้าแม่ลีก็เคยพบปะลีน่าจังที่ร้านอาหาร และมีการร่วมโต๊ะกัน ในช่วงหนึ่งลีน่าจังได้พูดกับแม่ลีว่าขอโทษที่ไปวิเคราะห์พาดพิงถึงลูกเขย จนนักข่าวเอาไปทำลงข่าว กลัวแม่ลีโกรธ ซึ่งขณะที่พูดก็ได้ยกมือไหว้แม่ลีไปด้วย หลังขอโทษขอโพยกัน แม่ลีก็สุดแสนจะน่ารัก ตอบกับลีน่าจังว่าไม่โกรธ เพราะมันเป็นอะไรที่จะต้องระวังต้องดูแลตัวเอง รวมทั้งเข้าใจว่าสิ่งที่ลีน่าจังทำเป็นการสร้างตัวตนในโซเชียลเท่านั้น ด้านลีน่าจังเลยกล่าวเสริมว่าจริงๆตนพูดถึงและยกย่องในฐานะผู้ใหญ่ว่าเพราะได้สามีที่ดีที่สุด perfect ที่สุดก็ต้องถนอมรักนี้ รักษาไว้อย่าให้ผู้หญิงอื่นมาฉกได้
รู้กันแล้วนะคะว่าสิ่งเดียวที่จะพาพี่พีทไปจากแก้มบุ๋มได้ก็คือต้องโดนของเท่านั้น แถมโอกาสแทบไม่มี ตอบดราม่ายังไงให้คนอิจฉาคะเนี่ย แข่งเรือแข่งพายนะแข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนามันแข่งไม่ได้จริงๆค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ